ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม TonTan HaHa กันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูจุดสิ้นสุดของแมป Minecraft ครับ ว่าทุกแมปของ Minecraft มันจะมีจุดสิ้นสุดของมันอยู่ครับ โอเคครับ ก็ไปกันเลยครับ กด Enter แล้วก็ทับ แล้วก็ ที พี อันแรกจะเป็น x นะครับ ตำแหน่ง x ไปที่ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ โอ้ยสิบ เอาเลยข้อความ Facebook เข้านะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน โอ้โหมีคนทักแชทมาครับอันแรกก็เป็นจะเป็น x นะครับอันที่สองก็จะเป็น y ครับ เป็นความสูงของบล็อกนะครับ เอาไปที่สักแปดสิบก็แล้วกัน ก็จะเป็น z ครับ ตำแหน่งหนึ่งเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ โอเคไปเลยครับ โอเค ก็เกิดอาการเวอร์เวอร์นิดหน่อยนะครับ โอเคมาแล้วก็แยกกระตุกนิดหน่อยครับ เฮ้ยมันมันไม่ขึ้น อ๋อลืมไปนะครับ ฝั่งนู้นมัน มันเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ นี่ครับ จุดสิ้นสุดของแมปคือตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปครับ แบบเราก็ไม่สามารถเข้าอะไรได้ครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ ต้นไม้จะถูกตัดหมดเลยครับ ตัดเป็นครึ่งครึ่งต้นครึ่งต้นหมดเลยครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสามารถเข้าไปได้เลยครับ แม้แต่สิ่งมีชีวิตใน Minecraft ก็ตามครับ เนี่ยครับ ขนาดหมูน้อยยังเข้าไปไม่ได้ครับ ก็ลองใช้บล็อกดัน ใช้ลูกสูบดันบล็อกเข้าไปนะครับ ก็ล้มเหลวนะครับ ตรงนี้มันเออโอเคตรงนี้ ปุ๊บกดชิปโอเคครับ มันก็ไม่สามารถพอดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับ แล้วรู้สึกว่าเป็นจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับดันเข้าไปหนึ่งสองสามปุ๊บดันเข้าไปปุ๊บ มันก็จะหาย เดี๋ยวเอาบล็อกที่เห็นง่ายๆหน่อยครับ ปุ๊บมันก็จะหายไปเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ถึงแม้คุณจะขึ้นไปข้างบนก็ ถึงบล็อกที่สองร้อยห้าสิบหกก็ตามครับก็ เข้าไม่ได้ครับ ถึงจะขุดลงไปข้างล่างข้างล่างก็ยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีครับเฮ้ยตรงนี้มันอะไรวะ What the fuck เฮ้ยอะไรวะ แหลกนะครับ น่าจะแหลก ถึงแม้จะคุณจะขุดลงไปเอ้ถึงบล็อก บล็อกข้างล่างสุดเลยครับ แล้วก็ไปอยู่ข้างล่างเลยนะมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากอยากจะไปก็ ทำตามผมได้นะครับ แต่ว่ามันคืออะไรวะ เฮ้ย แล้วมันมาอยู่ทำไมแถวๆนี้ อ๋อ มันเป็นโซนของมัน โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้ว วันนี้ครับ สวัสดีครับ